ลองเดากันค่ะว่าภาพนี้เป็นภาพพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตก ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่เราก็ยังคงจำเป็นต้องวางแผนการเทรดอยู่ ทีนี้ก่อนจะวางแผนการเทรดแล้วควรต้องกลับไปทบทวนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นปีที่เกิดเงินเฟ้อสูงมากนะคะ นอกจากนั้นก็ยังเกิดอัตราการว่างงานที่สูงเหมือนกัน ทำให้เกิดเป็นเศรษฐกิจถดถอยที่ชัดเจน หรือก็คือเรียกว่า stagflation ในภาษาเศรษฐศาสตร์ เกิด สาม สิ่ง เศรษฐกิจถดถอย เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น อัตราการจ้างงานลดลงเห็นได้ชัด เราจะมาสรุป สาม ข้อใหญ่ๆกันว่าทิศทางที่เราควรจะลงทุนในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นยังไง เริ่มจากข้อแรกก่อนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าย้อนกลับไปนึกทบทวนดูนะคะ จะเห็นว่าเงินทุนส่วนเงินทุนส่วนใหญ่ไหลเข้าไปที่ตลาดคริปโตเคอเรนซี นอกจากนั้นในตลาดหุ้นก็ยังเข้าไปในธุรกิจอุตสาหกรรมบางบางอุตสาหกรรมไม่ใช่ทั้งหมด นั่นก็คือพวกรถยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ชิปมือถือ ชิปคอมพิวเตอร์ รวมถึง commodity อย่างทองแดง น้ำมัน ถ่านหิน มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาก แต่แน่นอนมันก็มีการไหลออกของเงินทุนในธุรกิจหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้า ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ การก่อสร้าง การท่องเที่ยว ต่อมาข้อสอง อัตราเงินเฟ้อในปัจจุบันของอเมริกาถือว่าเพิ่มสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จาก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่อยๆ ปรับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนในเดือนพฤศจิกายนเพิ่มขึ้นเป็น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีนะคะ ถ้าเทียบกับปี สองพันแปด ที่เกิดวิกฤตซับไพรม์ ในตอนนั้นเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันแปด อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่แค่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ถือว่าอันตรายมาก ส่งผลให้เฟด จากเดิมที่ตั้งเป้าว่าจะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงกลางปี ก็เลยต้องปรับมาเป็นช่วงมีนาคม ซึ่งเป็นประกาศที่ออกมาในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันนั้นทำให้ราคาหุ้นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี แล้วก็ NASDAQ ร่วงลงไป และข้อ สาม ซึ่งจะเป็นผลมาถึงในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็คือ อัตราดอกเบี้ยที่ถูกปรับเพิ่มขึ้นจากการที่เฟดเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ย นอกจากมันจะทำให้ดอกเบี้ยเงินกู้เพิ่มขึ้นแล้ว ดอกเบี้ยเงินฝากก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งทำให้ส่งผลไปสู่ตลาดพันธบัตร อัตราดอกเบี้ยก็จะถูกปรับเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อเงินถูกดึงออกมา เพราะฉะนั้นปี สองพันยี่สิบสอง ในความคิดของบุ๋ม การถือเงินสดบวกกับการถือตราสารหนี้ หุ้นกู้หรือถ้ามีเงินจำนวนมากหน่อยก็ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล บวกกับการลดการเลเวอเรจลง ก็จะช่วยให้ปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีความผันผวนค่อนข้างสูง เพราะว่าเฟดจะมีการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยมากถึง สาม ครั้ง ครั้งแรกคือมีนา ส่วนอีก สอง ครั้งเนี่ยยังไม่ได้ประกาศ เราก็ต้องคอย จับตาดูว่าจะประกาศเมื่อไหร่ เพราะทุกครั้งที่ประกาศว่าจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ย นั่นก็ทำให้ หุ้นตลาดหุ้นเนี่ย ปรับตัวลดลง การที่เราถือเงินสดบวกกับถือตราสารหนี้และก็ลดการเลเวลเลทช่วยทำให้เราป้องกันความเสี่ยงของความผันผวนที่จะเกิดขึ้นจากตลาดได้
นี่ จะลง
ถ้าเราเตรียมการมาอย่างดีไม่ว่า พระอาทิตย์จะขึ้น หรือพระอาทิตย์จะตก มันก็ยังสวยงามสำหรับเราอยู่ดี และนี่คือทั้งหมดจากบุ๋ม เอ็มออน ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติสงบและสตรองนะคะ